ทาดา สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะฮะ และณตอนนี้คือ เดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ติดตามผมมา เป็นระยะเวลา กี่เดือนแล้วเนี่ย เกือบครึ่งปีแล้วเนาะที่ผมได้ ออกคลิปมาใน YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ผู้ติดตาม และผู้ที่ยังคอยดูคอยฟังอยู่นะครับ ชาวราศีเมษในเดือนนี้อ่า เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะสำหรับคนที่สำหรับท่านที่เพิ่งเคยดูครั้งแรก เคยดูผมครั้งแรกก็ ขอบอกนะครับ ว่าผมไม่ได้ ดูดวงแบบไม่ได้อิงลัคนานะครับ ผมอิงตามเดือนเกิดไทย คุณเป็นคนไทย คุณเกิดประเทศไทย คุณเกิดวันไหน ก็ตามแต่ในเดือนไหนก็ตามแต่ ผมจะยึด ตามหลักเดือนไทย คือคุณเกิดเดือนไหน คุณก็ดูคลิปเดือนนั้นนะครับ ดูคลิปราศีเดือนนั้นนะฮะ คุณเกิดต้นเดือนปลายเดือนหรือกลางเดือน ผมไม่สนใจนะครับ ขอแค่คุณเกิดในเดือนนั้นๆ ผมก็จะยึดว่าคุณเป็นคนราศีนั้นนะครับ โอเคครับ ส่วนผู้ที่ติดตามประจำแล้วจนจำได้แล้วก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่ไม่ได้หนีหายกันไปไหนนะครับ เข้าสู่การทำนาย เอ่อ การทำนายในเดือนนี้จะเป็นการทำนายที่ค่อนข้างรวบรัดหน่อยนะครับ เราจะไม่เยินเยอะยืดยาดเหมือนกับหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะเริ่มมีเสียงบ่นมาแล้วว่ายืดยาดแล้วก็วนไปวนมา มีแต่น้ำนะครับ น้ำเต็มหม้อเลยเนื้อมีหน่อยเดียวนะครับ อืม คราวนี้ก็ผมก็จะเอาเนื้อๆนะ มันซึ่งมันอาจจะสั้นหน่อยนะครับ <coughs> ซึ่งมันอาจจะสั้นหน่อย ก็ ก็โอเคนะครับ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับฟังด้วย โอเคครับ เข้าเรื่อง เอาเรื่องการงานก่อนนะครับ สำหรับชาวราศีเมษ การงานเนี่ยผม บางคนนะ บางคนสำหรับชาวราศีเมษบางคนนะ ระวังให้ดี ระวังการพลิกผันทางด้านการงานนะครับ บางทีเราอาจจะตัดสินใจทำอะไรตามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับตัวเราเอง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัว หรือเหตุการณ์แวดล้อมต่างๆที่มัน ทำให้เราตัดสินใจอะไรบางอย่างไป ซึ่งการตัดสินใจบางอย่างนั้นน่ะ มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการงานเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่เราได้ตัดสินใจทำลงไป ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการงานไง อืม อ่ะ ฟังนะ ฟังนะ อันนี้ผมจะสมมุติเหตุการณ์ให้คุณเห็น คุณจะได้เห็นภาพชัดขึ้นว่าสิ่งที่ผมพูดนี้มันหมายความว่ายังไง ว่าอะไรอะ ภาวะแวดล้อมอะไรที่เกิดขึ้นน่ะ แล้วมันไม่เกี่ยวกับการงานหมายถึงอะไร จะทำให้งานเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ยังไง อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้จะลองสมมุติเหตุการณ์ให้ดูแบบ ให้เห็นภาพง่ายๆที่สุดคือ สมมุติว่า คุณทำงานอยู่ในสถานที่สถานที่หนึ่งเนี่ย ทำงานงานกำลังจะดีและงานกำลังจะรุ่งกำลังจะไปดีแล้ว กำลังจะมีอะไร มีนู่นมีนี่ มีการขึ้นเงินเดือน มีการปรับตำแหน่ง หรือมีอะไรดีๆขึ้นกับที่ทำงาน หรือว่าไปอยู่ไปทำงานที่นั่นแล้วแบบอยู่ตัวแล้ว เริ่ม เริ่มคุ้นชิน เริ่มชินกับสภาพแวดล้อมแล้ว แต่อยู่ดีๆ มี มีโทรศัพท์จากทางบ้านมาบอกว่าเออแม่คุณป่วยนะหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคนในครอบครัวหรือมี อะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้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 คือเหตุการณ์สมมุติคือนี่คือเหตุการณ์สมมุติให้คุณเห็นภาพว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการงานเลยแต่มันส่งผลกระทบกับการงานคืออะไรอ่านี่สมมุตินะ คุณก็ต้องรีบกลับบ้านด่วนใช่ไหมแม่คุณป่วยให้กลับไปดูแล คุณต้องทิ้งงาน คุณต้องเกิดการพลิกผันทางด้านการงาน จนทำให้คุณต้องกลับไปอยู่บ้านไปดูแลแม่คุณและงานที่คุณทำไว้ทุกอย่างก็จบสิ้นงานกำลังจะดีสิ่งแวดล้อมในการทำงานกำลังจะดีทุกสิ่งกำลังจะดีขึ้นแต่มันเกิดเหตุการณ์พลิกผัน นี่คือตัวอย่างหนึ่ง คุณเข้าใจใช่ไหมว่าบางทีอ่ะมันมีมันมีอีกหลายร้อยตัวอย่างที่ส่งผลต่อการงานนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนี้ให้ฟังคือคุณจะได้เห็นภาพได้ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการงานแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นกับเรามันส่งผลกระทบต่อการงานของเรานะครับ ให้ลองคิดพิจารณาดูเพราะว่าชาวราศีเมษเป็นชาวราศีที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับคนที่เกิดเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนร้อนนะ เดือนเดือนร้อนใจร้อนใจเร็วแล้วก็บางทีโมโหโมโหร้ายนะครับ ก็ขอเตือนให้ระวังเรื่องการงานนะครับบางทีอาจจะมีการพลิกผันอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ถามว่ามันจะมีการพลิกผันแบบนี้ตลอดทั้งเดือนหรือไม่ คงไม่ตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะว่า ไพ่ใบไพ่ใบอื่นๆที่หยิบมาก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างโอเคไพ่ที่ค่อนข้างดีผมคิดว่าหลังจาก ถ้าสมมุติว่าเดือนนี้ใครเจอภาวะตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะที่เกี่ยวข้องกับการงานนะ การงานหรืออะไรก็ตามแต่แหละการงานธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างผมดูรวมๆกันหมดนะครับเอ่อผมจะไม่ยืดเยื้อมันไม่เยื่อนเยอะเหมือนกับ คลิปเดือนก่อนๆแล้วครับผมจะดูรวบไปทีเดียวเลยนะครับการงานธุรกิจอะไรของคุณนะก็ถือว่าเป็นงานเป็นการของคุณนั่นแหละนะครับ ถามว่ามันจะแย่อย่างนี้หรือมันจะเจอสภาวะแบบนี้ทั้งเดือนหรือไม่มันจะเจอตอนไหนเมื่อไหร่ผมไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าภายในเดือนนี้คุณจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แต่ถามว่ามันจะแย่ทั้งเดือนไหมไม่แย่ทั้งเดือนหรอกครับเพราะว่ามีไพ่ดีๆช่วยอยู่หลายใบนะฮะแล้วก็ มีโอกาสที่บางคนนะถ้าถ้าถ้าสมมุติว่า คุณเป็นคน ที่ไม่ได้เจอเรื่องราวแบบนี้ตามที่ผมบอกผมคิดว่าคุณก็มีโอกาสที่โอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆแทนนะครับสิ่งดีๆทางการงานหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามัน ราบรื่นมันคล่องตัวธุรกิจการค้าหรือการงานมันคล่องตัวราบรื่นและมันสนุกสนาน และมันมีหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับคือคุณต้องได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น มันเกิดความบันเทิงมันเกิดความสนุกสนานคืองานน่ะงานราชการอะถ้าสมมติผมถ้าผมยกตัวอย่างงานราชการนะมันนั่งโต๊ะทุกวันทั้งวันทั้งคืนเช้ามาก็มานั่งโต๊ะเย็นมันก็รอกลับบ้านมันเบื่อหน่ายจำเจนะครับแต่ว่าเดือนนี้ผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะทำงานราชการหรือทำงานอะไรก็ตามแต่ คุณจะมีการเดินทางมากกว่าเดิมนะครับอาจจะต้องมีการเดินทางไปนู่นไปนี่มากกว่าเดิมซึ่งมันซึ่งการเดินทางนี่แหละทำให้คุณรู้สึกว่าเออเหมือนผ่อนคลายเว้ยไม่เหมือนได้ไปเจอสิ่งแวดล้อมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเออได้ขับรถได้นั่งรถได้อะไร มันก็ ทำให้ความเบื่อหน่ายในการงานเดิมๆลดลงนะครับ ผมคิดว่าการเดินทางในเดือนนี้มี และการงานมันจะค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ค่อนข้างขยับดีขึ้น อันนี้ผมพูดถึงในบางกรณีเท่านั้นนะ เพราะมันมีไพ่ร้ายอยู่ด้วย มีไพ่ร้ายในกรณีแรกอยู่ด้วยนะครับ แต่บางกรณีบางคนก็ อาจจะเจอสิ่งดีๆที่เกี่ยวข้องกับการงาน เจอความสุขในการงาน แล้วก็การงานสำเร็จ หรือการงานที่ตั้งใจมันลุล่วงนะครับ ส่วน การเงิน การเงินเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็ยัง พะวงนะ ยังยังหวั่นๆแทนชาวราศีเมษอยู่นะครับ ว่าบางทีการที่ทำอะไรเกินตัว หรือทุ่มเทธุรกิจเกินตัวจนเกินไปในเดือนนี้ หรือ เสี่ยงโชคลาภลอย หรือหวังรวยทางลัด อะไรก็ตามแต่เดือนนี้อย่า อย่าไปหวังสำหรับชาวราศีเมษและอย่าทำอะไรที่มันเกินตัว เพราะฉะนั้นพอเกินตัวปุ๊บ มันก็จะเกินกระเป๋าตังค์เราด้วยนะครับ อืม บางทีเราอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะ ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษ บอกไว้เลยว่าเดือนนี้การเงินไม่ค่อยดีนะ ถ้ามีใครที่ถูกหวยในเดือนนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภลอยของคุณเป็น บุญวาสนาของคุณนะครับ แต่โดยภาพรวมที่ผมดูแล้วชาวราศีเมษในเดือนนี้เงินยังตึง ใช้คำว่าตึงเป๊ะ ดีกว่ามั้งเนาะใช้คำว่าตึงเป๊ะเนาะเออนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า คุณรู้ว่าภาวะการเงินของคุณเป็นอย่างเงี้ย คุณควบคุมการใช้จ่ายได้นะ คุณฟังคุณฟังผมแล้วคุณใช้เงินด้วยความรอบคอบได้ คุณอาจจะเถียงว่าถ้าสภาวะการเงินมันฝืดเคืองมันตึงมืออย่างเงี้ย แล้วจะไปใช้เงินด้วยความรอบคอบได้ยังไง เพราะมันมันแทบไม่มีเงินให้ใช้อ่ะ เงินมันต้องจับจ่ายเงินมันต้องตึง นี่ไง ถึงบอกไงว่า ฟังแล้วเอาไปพิจารณานะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะ มีเงินสิบบาทเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะใช้เงินใช้เงิน สิบบาทยังไงให้ประหยัดที่สุดนะครับ เออ ในสภาวะการที่ข้าวของทุกอย่างมันแพงขนาดเนี้ยนะ อย่างที่บอก คุณต้องหาลู่ทางประหยัดเงินให้มากที่สุดในเดือนนี้นะครับ สิบบาทก็มีความหมาย ห้าบาทยังมีความหมายเลย สำหรับผมนะ บางทีนะ ตอนที่ผมไม่มีอ่ะ ผมไม่มีจริงๆนะ ตอนที่ผมไม่มีตังค์ติดตัวคือไม่มีเลยนะครับ ห้าบาทก็มีคุณค่า ห้าบาทก็สำคัญนะครับ ผมจะเก็บ ห้าบาทไว้รอ รอวันที่อีกบาท สองบาท สามบาท ตามมาทีหลังนะครับ ผมก็จะได้ กินได้ซื้อในสิ่งที่ผมต้องการนะครับ อืม อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้ผมพูดเรื่องจริงๆนะครับ มัน มันชีวิตเรามันมีครับ เราไม่ได้ เรา เราเป็นคนหาเช้ากินค่ำ บางวันเราก็ไม่มี ไม่มีเงินติดกระเป๋าเลยจริงๆ ไม่มีเงินติดกระเป๋าสักบาทเดียวนะฮะ เหลือติดตัวอยู่ห้าบาท ผมรู้ไง ผมรู้ว่า คุณจะทุนจะเถียงผมว่า เอ้ย ถ้าสภาวะการเงินมันตึงมือขนาดเนี้ย แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนมาบริหาร หรือว่ากูจะประหยัดได้ยังไง ทำไมผมอยู่ได้ด้วยเงินห้าบาทบางทีนะผมอยู่ได้วันหนึ่งสองวัน แต่โชคดีที่เรามีข้าวไงมีข้าวสารตอกหม้อมีข้าวกิน นะอันนี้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 ผมจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผมตอนที่ผมไปทำงานที่อื่นนะไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่บ้านแต่บ้านที่ผมอยู่นะมีข้าวมีอะไรให้กินมีที่ซุกหัวนอนนะมีพัดลมเปิดให้เออมีทีวีให้ดูแต่ไม่มีตังค์ติดตัวมีห้าบาทอยากสูบบุหรี่สักตัวยังไม่ได้เลยนะ นะครับเออแต่ผมอยู่ได้ เพราะว่า ปัจจัยแวดล้อมมันมีไงคุณที่คุณบอกว่าคุณตึงแล้วคุณไม่สามารถจะบริหารได้นั่นคือการเงิน แต่คุณยังมีบ้านไหมมีที่ซุกหัวนอนไหมมีครอบครัวมีแฟนไหม คุณก็แชร์สิ่งเหล่านั้นน่ะไปหาคนเราคนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างได้นะครับคุณไม่ต้องมาตึงเรื่องการเงินอย่างเดียวเพราะคุณบอกว่าคุณตึงเรื่องการเงินแล้วคุณไม่รู้จะหาทางออกยังไง คุณก็จ่ายไปเท่าที่มีจ่ายใช้เท่าที่มีใช้ประหยัดแล้วก็ถ้าอะไรมันจนแต้มจริงมันหาทางออกไม่ได้คนรอบข้างก็ยังมีอยู่บ้านก็มีอยู่ที่ซุกหัวนอนก็มีอยู่นะครับมันไม่ได้ตายเพราะเรื่องการเงินอย่างเดียวหรอกมันไม่ได้ตายเพราะเรื่องคุณไม่มีตังค์ใช้ในเดือนนี้อย่างเดียวหรอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกนะเออทุกสิ่งทุกอย่างมันมีทางออกเพราะฉะนั้น ถ้ากังวลเรื่องเงิน ก็ พยายามปรับตัวพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีภายในเดือนนี้เพราะผมคิดว่าเดือนนี้การเงินชาวราศีเมษตึงแน่นอนครับตึงตึงเปี้ย ส่วน ความรักนะ ความรัก ท่านจงระวังในเดือนนี้ชาวราศีเมษ ขอให้ท่านโปรดระวังนะครับเพราะว่าต้นเดือนระวังจะมีเรื่องราว ที่มันไม่ดีอ่ะมันมันเป็นความรักที่ไม่ดีเอาซะเลยคือบางทีอาจจะมีเรื่องมือที่สามมีเรื่องรักแทรกซ้อนมีเรื่องไม่เข้าใจกับแฟนนะครับ บางรายอาจจะมีการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะครับเออผมบอกเลยมันมีเรื่องภาวะมือที่สามเข้ามาเด่นชัดมากนะครับจากไพ่อ่ะมันมีภาวะมือที่สามเข้ามาเด่นชัดมาก ไม่รู้นะว่าจะเกิดจาก อะไรเกิดจากที่แฟนคุณนอกใจหรือเกิดจากคุณไปมีกิ๊กหรือเกิดจากการที่มีคนมาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะไพ่มันบอกถึงเรื่องราวมือที่สามรักซ้อนรักสามเศร้าแล้วก็ ภาวะของจิตใจที่มันแบบ วาบหวิวไปในเรื่องราวเกี่ยวกับ มันศีลข้อสามอะศีลข้อสามมันคือกาเมเนาะเออระวังให้ดีนะครับไพ่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคุณนะมันบางทีมันไม่ได้หมายถึงคุณอย่างเดียวนะคุณคุณฟังผมให้เข้าใจนะบางทีไพ่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตัวชาวราศีเมษอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะหมายถึงแฟนของคนที่เกิดราศีเมษก็ได้หมายถึงว่าแฟนของคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยมาทำอย่างนี้กับคุณคือเขานอกใจคุณ ความแตกแล้วจับเขาได้ว่าเขาแอบคุยกับใครอยู่หรือแอบคบกับใครอยู่หรือว่ามีปัญหาอะไรที่มาแทรกซ้อนเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้ามีมีใครมาจีบแฟนคุณหรือแฟนคุณไปกิ๊กกิ๊กกักกับใคร เดือนนี้ ถ้าความลับไม่แตกก็ต้องมีหัวใครแตกนะครับอืมผมบอกเลยว่าถ้าความลับไม่แตกก็ต้องมีหัวใครสักคนที่แตกนะครับมันมีแน่ผมคิดว่ามันมีแน่นะครับ แต่มันไม่ใช่ทุกคนชาวราศีเมษจะต้องเจอเรื่องราวเลวร้ายแบบนี้ทุกคนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปชาวราศีเมษ และชาวราศีอื่นๆทุกราศีนะครับคนเจ็ดสิบล้านคนทั่วประเทศไทยนะครับมีดวงชะตาไม่เหมือนกันนะฮะคุณไม่ต้องกังวลหรอกพอฟังแล้วบอกโอ้ยใจใจคอไม่ดีเลยเมียกูจะไปมีกิ๊กหรือเปล่าวะหรือที่กูสงสัยไว้มานานมันจะเป็นจริงเดือนนี้หรือเปล่าวะอันนี้คือเราจิตตกไปเองนะครับจิตตกอย่าจิตตกจนกว่าจะได้รู้จิตความจริงว่าแท้จริงแล้วมันเป็นยังไงแต่เดือนนี้เรื่องราวเกี่ยวกับรักซ้อนรักสามเศร้าเด่นมากนะครับ ระวังการบริหารเสน่ห์ระวังตัวเองด้วยเออไม่ได้เตือนให้ระวังแฟนเราอย่างเดียว บางทีบางทีถ้าสมมติว่าใครที่มีแฟนดีอยู่แล้ว ตัวเราหรือเปล่าที่กำลัง ไปข้องแวะกับคนอื่นหรือกำลังไปแอบคุยกับคนอื่น ในสภาวะการที่มันไม่ค่อยโสภานักนะครับ อย่า เอาเท้าเข้าไปเหยียบในบ่อโคลนนะครับผมบอกคุณเลยลูกค้าที่เคยมาดูดวงกับผมว่าผมเตือนประจำถ้ามีใคร เอาเรื่องมือที่สามลักซ้อนมาให้ผมดูนะผมจะบอกเลยว่า อย่าเอาเท้าไปเหยียบในบ่อโคลนนะครับเพียงเพื่อ เพราะเห็นแอปเปิลต้นแอปเปิลที่อยู่ตรงข้ามบ่อโคลนนะมันแอปเปิลมันน่ากินใบสวยงามโอ้โหต้นสวยมาก อยากไปกินต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้บ่อโคลนอยู่ข้างหน้ากูก็ไม่กลัวกระโดดเหยียบย่ำเข้าไปพอได้แอปเปิลปุ๊บโอ้โหมามองดูตัวเองนี่เลอะโคลนเต็มขักเต็มตัวหมดแล้วเข้าไปในซอกเล็บเข้าไปในซอกตีนขี้โคลนทั้งนั้น มันสกปรกไหมเออ คุณ เลือกที่จะไม่โดดลงไปในบ่อโคลนดีกว่ามั้งนะเพราะคุณรู้ว่าลงไปมันก็เปื้อน อย่านะครับผมเตือนเลยว่าอย่าเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษ ผมไม่ได้หมายถึงชาวราศีเมษ เท่านั้นนะ หมายถึงอาจจะหมายถึงแฟนของคุณด้วยไงผมไม่ได้หมายถึงตัวคุณเท่านั้นเอออาจจะมีแนวโน้มของแฟนคุณด้วยก็ได้นะที่เขาจะมีเสน่ห์หรือบางทีเราอาจจะ ล่วงรู้อะไรบางอย่างนะครับหรือบางทีแฟนเราอาจจะล่วงรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเราว่าเราแอบมีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับโอเคครับ ชาวราศีเมษก็ขอให้อดทนฟันฝ่าเดือนนี้ไปให้ได้นะครับมันมีหลายๆเรื่องเนาะที่เข้ามาในเดือนนี้นะครับอดทนต่อสู้ไฟตกขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ